อีกแบรนด์หนึ่งที่คนอาจจะไม่คุ้นหูในประเทศไทย ชื่อว่าแบรนด์ Mame Kurogouchi ค่ะ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์สัญชาติญี่ปุ่น ดีไซเนอร์ญี่ปุ่น ทุกอย่าง made in Japan หมดเลย เริ่มต้นตั้งแต่ดีไซน์ก็ทุกอย่าง inspire มาจาก experience ของเขาในประเทศญี่ปุ่น หรืออย่างเช่นคอลเลกชันปัจจุบันมันเป็น inspiration มาจากเซรามิกของญี่ปุ่นนะคะ ลักษณะการทำงานของเขาจะมีโรงงานเล็กๆๆๆๆๆเขาจะ work กับ local artisan คนนี้เก่งเรื่องการถัก คนนี้เก่งเรื่องการปริ้นคนนี้เก่งเรื่องผ้าวู คนนี้เก่งเรื่องผ้า cotton character ของแบรนด์ Mame Kurogouchi ก็จะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างเรียบๆ แต่ว่าอยากให้มีแบบมีลูกเล่นในตัวนิดนึง ตัวนี้เป็นตัว represent แบรนด์เลยก็คือ เป็นเดรสที่ดูง่ายมาก แต่มี texture แล้วก็เล่นกับ silhouette ของผู้หญิงค่ะ คือเขาบอกว่าผู้หญิงที่อยู่ในชุดนี้ไม่ว่าจะหุ่นแบบไหนจะใส่สวยหมดเลย ถ้าพูดตรงๆก็คือเราชอบเราชอบความเป็น craftsmanship ด้วย แล้วเราชอบการดีไซน์ มันก็เลยทำให้เราเลือกที่จะร่วมงานกับเขาค่ะ